ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าสังเวียนส่วนลดนะครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับ โดยระยะเวลาของกิจกรรมนะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับเพื่อเป็นการไม่รอช้า เราก็มาดูกัน skin กันเลยนะครับโดย skin วันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ skin ใหม่ของเรียวมะด้วยนะครับโอเคนะครับก็รูปแบบของการทำกิจกรรมนะจะเป็นรูปแบบของการกดสุ่มส่วนลดนะครับแล้วมันก็จะสุ่มส่วนลดให้คุณนั่นเองนะครับมาแล้วก็กัดจัดเลยนะฮะสุ่มส่วนลดมาว่าคุณจะได้เท่าไหร่ โอ้โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยสมมติเราได้ส่วนลดเท่าไหร่เนี่ยครับเขาก็จะจะทำงาน หักเปอร์เซ็นต์ส่วนลดให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ และถ้าเราอยากให้ส่วนลดนี้ refresh นะครับ มีแค่ทางเดียวเท่านั้นคือการซื้อ skin หนึ่ง skin ในนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะ refresh ให้เรานั่นเองนะครับ โดยสมมติคุณได้ส่วนลดอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับ skin ของเรียวมะนะ จะลดเหลือ สองร้อยสิบสาม คูปอง ได้ส่วนลด หกสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ skin ของเรียวมะจะลดเหลือ สองร้อยแปดสิบสี่ คูปองนะครับอยากได้ skin แวนนะครับได้ส่วนลดอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจะลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คูปองนะครับได้ส่วนลด หกสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ skin แวนนะจะลดเหลือ สองร้อยสี่ คูปองนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติม skin สามารถทักมาที่เพจเทคโนโลยีช็อปได้เลยนะครับแล้วก็ สมมติเติมวันนี้จะมีชื่อในการสุ่ม Battle Pass ซีซั่นที่ สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับยังไงก็ต้องฝากด้วยแล้วกันนะครับนี่ทำการคำนวณทั้งหมดแล้วนะสำหรับ เจ็ดสิบ กับ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ผมคิดว่าคนที่ได้ส่วนลด เจ็ดสิบ กับ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะยากนะเพราะมันออกค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับแล้วส่วนลดที่เราได้รับเนี่ยมันจะไม่หายไปจนกว่าเราจะซื้อ skin นั่นเองนะครับแล้วก็สมมติคุณซื้อ skin หมดแล้วนะครับส่วนลดมันก็จะไม่ refresh มาใหม่นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะฮะเรียกได้ว่า ครั้งเดียวจริงๆครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตราคาคูปองคุณอะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์กับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่แม่งโคตรแตกต่างกันเลยจริงๆนะแตกต่างกันมากเลยนะฮะฉะนั้นเรียกได้ว่าดวงมีผลกับเงินในกระเป๋าของคุณนั่นเองนะฮะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้เลยนะครับไม่มีอะไรมากนะเป็นการเอา skin ของเรียวมะมาขายนะครับเดี๋ยวผมไปรีวิว skin ของเรียวมะแล้วกันนะอืมอีกคลิปหนึ่งแล้วครับทำแยกนะ ประมาณนี้เลยนะฮะอุ้ยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อีโมจิเอ้าตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยผมมีอะไรจะบอกทุกคนคือผมเนี่ยได้ skin ของ Violet มาแล้วครับ จากกิจกรรมนะ จากกิจกรรมเลยนะครับ เมื่อเช้าผมมานั่งกดผมหงุดหงิดมากเลยว่าผมไม่ได้สักที นะครับ แล้วผมก็ได้มาแล้วนี่จุ๊จู้จุ๊จู้เนี่ยเดี๋ยวดูดิสวยปะ ผมว่าก็ได้อยู่นะ คือคนอื่นไม่ได้ไม่เห็นกับเราหรอกแต่เราเห็นเข้าใจปะ เขาเรียกว่าคุณค่าทางจิตใจเอ้ยแล้วก็มีกิจกรรมกล่องอะไรเนี่ย กล่องสิบห้าคูปองไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ มีด้วยเหรอกล่องนี้ เปิดแล้วจะสุ่มหนึ่ง skin นะครับ โอกาสออกของลูกแก้ววิเศษถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกแก้ววิเศษคืออันนี้ อุ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลูกแก้ววิเศษเอาไปแลกได้กี่อันอะเอาแล้ว เอาแล้ว กิจกรรม นี้น่าสนใจจริงๆ ลูกแก้ววิเศษใช้ สี่สิบแปด อันปาด สี่สิบแปด อัน เดี๋ยวขออนุญาตคำนวณแป๊บนึงนะ ถ้าสมมติปกติเนี่ยโอกาสออกมันห้าสิบอันใช่ปะ มันห้าสิบอันเดี๋ยวเครื่องคิดเลขอยู่ไหนวะ สี่สิบแปด คูณ สี่สิบแปด สุ่มหนึ่งครั้ง สิบห้า คูปอง โอกาสออกว่าสุดท้ายต้องเอา สี่สิบแปด คูณสองก่อนแล้วคูณสิบห้า โอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คูปอง ถ้าคุณเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดนะครับ ประมาณนี้ สมมติคุณต้องการหนึ่ง skin นี้ต้องเสียประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คูปองนั่นเองนะครับ อืม แพงไหม เอางี้ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าไอ้กล่องเนี้ยมันไม่ได้ออกทีละอันไง แต่ถ้ามันออกทีละอันก็พันสี่ร้อยแต่ผมเชื่อว่ามันไม่น่าจะออกทีละอันหรอกมั้ง บางทีคุณสุ่มไปเลยคุณอาจจะได้ skin ถาวรเลยก็ได้นะฮะ แต่ถ้าคุณได้พวกสี่สิบทีนี่คุณได้ skin ไปเลยนะ นะครับ แต่สมมติคุณโชคร้ายก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คูปองนั่นเองนะสำหรับหนึ่ง skin ในนี้นะฮะ โอ้โห แต่ผมเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่า skin ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีในพวก คลังฮะ แล้วก็เป็น skin เนี่ยวะ มันจะเป็นเนี้ย มันจะเป็นพวกกล่อง skin ultimate ตาลเชิญ skin ultimate อะไรเงี้ย แล้วสามารถซื้อวันละสิบคูปองได้นะ ผมมีสามนะ skin เนี้ย เนี่ยผมก็คือผมมีหมดเลยนะฮะ คือเรา ถ้าเราแบบว่าไม่ซีเรียสอะไรสามารถเราสามารถใช้ skin เช่าได้ แต่ใครไม่อยากใช้ skin เช่านะครับ ก็สามารถซื้อไปได้เลยนะครับ อืม แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้ว skin เช่านะครับ ถ้าคุณอยากได้ skin เช่าไปที่ร้านค้าแล้วก็แพ็กแนะนำนะครับ มันจะมาขายทุกสัปดาห์เลยวันละสัปดาห์ละสิบคูปองนะครับ คุณก็ทำการไปซื้อไปสิบบาทในเกมเองนะครับ คุณเล่นตาเดียวในเกมคุณก็ได้แล้วนะครับ ฉะนั้นผมก็ ไม่ค่อยแนะนำนะ แต่สำหรับใครที่อยากซื้อก็สามารถจัดได้เลยนะ ตอนนี้ผมขออนุญาตไปดูก่อน เพราะตอนนี้ผมอยากได้ skin มากๆเลยนะ skin ไหน โอ้ยอลิสมาแล้วครับ ได้เวลาอลิสเปรี้ยว อลิสเปรี้ยว อลิสเปรี้ยวมาเลยครับ มาเลยครับ ได้เวลาจะขึ้นแล้วครับ skin ฟอร์เรนไม่มีใครกดเลยเหรอ พอเวลาผมจะเล่นน่ะมันไม่ค่อยมีคนมายุ่งกับผมไหมทุกคนดูดิ ไม่ค่อยมีคนแบบมาเร็วๆอ่ะเข้าใจปะ โอเค skin ฟอร์เรนหายไปแล้วเรียบร้อย skin เทลไหมไม่มี skin ลายไหนไหลเลยอ่ะ คนมันเล่นน้อยแล้วหน่วยกล้าตายไม่ค่อยมีเลยฮะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มีใครจะให้คูปองกับผมไหมฮะ ดีเมสีส้ม
เลยนะครับสวัสดีคุณทัศเทพด้วยนะครับผมเอาตังค์ไปเติมกิจกรรมอื่นหมดแล้ว สวัสดีคุณโซเซฟจอสตานะครับซอเรน esteem คุ้มสุดแล้วผมว่านะซอเรน esteem อ่ะ ซอเรน esteem ในกล่องนั้นนะนะมีไหมวะจำไม่ได้ละ นะครับสวัสดีคุณอ่าอาร์มซีเอสด้วยนะครับเกม Garena Andor นะครับใกล้จะเปิดแล้วครับพรุ่งนี้นะครับโอ้โห Garena เราคือผมรอมานานมากเว้ยเขาโปรโมทเป็นเดือนละผมก็คือพอพอมันเวลาหน้าโปรโมทหน้าเฟซมันจะขึ้นว่าเข้าเกมเลยแล้วไอเทมฟรีผมก็เอ้ยไปโหลดดีกว่าอ่ะพอไปโหลดปั๊บอ่ะอะไรวะเนี่ย รอลงทะเบียนล่วงหน้าแม่งเลยสวัสดีคุณชลธารด้วยนะครับฮายาแรสุดละมั้งฮันยาใช่ไหมฮายาฮันยา นะครับสวัสดีคุณบอลวัชรวิทย์ด้วยนะครับ เพื่อนผมเติมคูปองให้ฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบคูปองมาเลยไปกิจกรรมชิง skin ผมได้ปุ่มกด Wallet skin เพต้าแล้วก็ผมเล่นตอนสองทุ่มกว่าจะกดได้นานมากนะครับพอสินค้ามาก็จะกดหมดกลางอากาศเลยครับยังไม่ทันได้กดระบบขึ้นหมดจนผมได้หัวร้อนเลยครับเหมือนผมเลย ผมก็ได้มาคลองสุดท้ายแล้วสรุปเสียไปกี่คูปองไม่ถึงร้อยครับสิบเก้าครับ skin หนึ่งแล้วก็สิบเก้าคูปองหายากคุ้มสุดครับนี่โอ้โหข้อมูลแน่นจริงๆนะครับก็ยินดีด้วยที่ได้ปุ่มนะผมก็เพิ่งได้ปุ่มมาเลยนะครับสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะ สวัสดีคุณอาโทเรียนะครับ กดช้าจัดโอ้โหทุนไล แหม reflex ผมไม่ได้เร็วขนาดนั้นไหมสวัสดีคุณเซเรโดด้วยนะครับสวัสดีคุณยูก็เซเว่นด้วยนะโอเคนะขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ดูจนจบนะครับแล้วก็ทำไมคุณพลไม่มาเมนเนี่ยคุณพลวันนี้คุณพลมาเติมนี่นะคุณพลก็มาเติมเกมกับผมนะเป็นเงินห้าร้อยบาทนะผมขอขอบคุณคุณพลมากๆนะครับตอนนี้ก็มียี่สิบห้าถูกใจแล้วครับผู้ติดตามทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดคนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับสมมติกับผมวันนี้จะมีชื่อในการสุ่มวัตถุพัสซีซั่นที่สี่สิบเอ็ดนะครับฉะนั้นใครจะมีชื่อในการสุ่มก็มาเติมกันนะครับแต่ขออนุญาตพาไปดูแชทคุณพลก่อนนะครับว่าเขาเติมจริงนะขออนุญาตคุณพลด้วยนะครับคุณพลขออนุญาตนะคุณพลนะครับอุ้ยอะไรอ่ะ อันนี้คุณพสินนะคุณพสินนี่คุณพลนี่คุณพลเติมกับผมนะครับห้าร้อยบาท แล้วดูคุณพลได้ดิ มันต้องปวดใจจริงๆนะคุณพลได้แต่อะไรของดีๆทั้งนั้นเลยเวเลสก็ได้นาตาย่าก็ได้โอ้ยน่าอิจฉาในเติมห้าร้อยบาทนะครับขอบคุณคุณพลมากๆนะครับสำหรับการเติมตอนนี้คุณพลก็มีชื่อในงานสุ่มมรพัฒน์ซีซั่นที่สี่สิบเอ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครดูจบพิมพ์มาด้วยสองแปดนะครับแล้วคิดเห็นยังไงกับกิจกรรมลดราคาเป็นเปอร์เซ็นต์ของ skin เรียมา skin ใหม่ skin นี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ยังไงเดี๋ยวถ้า skin เรียมารีวิว skin ตอนไหนเดี๋ยวรีวิว ให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสองครับเจอกันนะผมบ๊ายบาย พิมพ์มาด้วยว่าสองแปดนะแล้วก็คิดยังไงกับ skin เรียมา skin นี้นะครับก็คิดว่าราคาแพงไปหรือเปล่าหรือว่าส่วนลดเนี่ยคุ้มไหมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับถ้าตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วไว้เจอกันบ๊ายบายครับผมเจอกันนะผมบ๊ายบาย